Due to personal reasons.
Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนทำหมวก เอาไว้ใส่น่ารักน่ารักเวลาที่เราไปเที่ยวไปร้านกาแฟค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าจะใช้เป็นผ้ากำมะหยี่ขนสั้นสีครีมนะคะ เข็มหมุด ปากกาเขียนผ้า กรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำแพทเทิร์นกันก่อนเลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้กระดาษแข็งนะคะ ขนาดมากกว่า สามสิบคูณสามสิบ เซนค่ะ จำนวนหนึ่งแผ่นเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ เพื่อนๆก็วางบรรทัดลงไปบนกลางกระดาษเลยค่ะ วัดหาจุดกึ่งกลางของกระดาษนะคะ จะอยู่ที่ สิบห้า เซนค่ะ เพื่อนๆก็บิดไม้บรรทัดค่ะ เป็นวงกลมค่ะ และกำหนดจุดซ้ายขวาไว้ด้วยนะคะ ที่ หนึ่งถึงสามสิบ เซนค่ะ เราจะได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนนะคะ พอกำหนดจุดของวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปร่างออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆก็ลากเส้นตามจุดที่เรากำหนดเอาไว้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะ พอได้รูปวงกลมแบบนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ตัดชิ้นงานออกมาเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาทำส่วนของช่องที่เอาไว้สวมหัวนะคะ เราจะใช้ตัวสายวัดนะคะ วัดรอบศีรษะเราค่ะ ของต้านะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เซนค่ะ ให้เพื่อนๆไปที่ Google นะคะ แล้วก็เซิร์ชคำว่าโปรแกรมหารัศมีจากเส้นรอบวงค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า โปรแกรม แคลคูเลเตอร์ ดอท คอม ค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นการคำนวณวงกลมค่ะ ให้เพื่อนๆใส่เส้นรอบวงที่เราวัดรอบศีรษะเราไปได้เลยค่ะ พอเราใส่เส้นรอบวงลงไปเรียบร้อยนะคะ กดตกลง โปรแกรมก็จะคำนวณรัศมีให้เราเลยค่ะ เมื่อเราได้เส้นรัศมีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่ตัวแพทเทิร์นของเราค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ วัดจากจุดกึ่งกลางของแพทเทิร์นที่เราได้ mark เอาไว้นะคะ วัดออกมาตามขนาดของเส้นรัศมีค่ะ เราใช้วิธีการเดียวกันกับวัดเส้นวงกลมที่เราวัดไปตอนแรกนะคะ ก็คือวัด แปด เซนนะคะ ไปเรื่อยๆรอบวงกลมค่ะ จากนั้นก็ใช้ปากกานะคะ ลากเส้นที่เรากำหนดเอาไว้ค่ะ ให้เป็นวงกลมเลยนะคะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ หลังจากที่ตัดผ้าออกมาเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ เราจะตัดวงกลมที่ไม่เจาะตรงกลางหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็วงกลมที่เจาะตรงกลางสองชิ้นนะคะ
I wish
ส่วนชิ้นนี้นะคะ จะตัดเป็นวงกลมนะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ประมาณ เจ็ดคูณเจ็ด เซนค่ะ จำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ เริ่มจากนำผ้าชิ้นวงกลมนะคะ หงายด้านถูกขึ้นนะคะ
we had. Now I'm
จากนั้นค่ะ นำผ้าที่เจาะด้านในอย่างนี้นะคะ วางทับลงไปโดยใช้ด้านถูกนะคะ วางประกบลงลงไปเลยค่ะ
Ending, giving you all of me. Can't seem to
พอได้แบบนี้เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ
never supposed
กลัดรอบชิ้นงานเลยค่ะ
to me, all of me. Can't seem to get back. Girl, you used to let us back. Time to relax, time to
เมื่อกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ
feel.
จากนั้นนะคะ ก็นำไปเย็บทับรอบชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ
Oh yeah, oh yeah. Back, back to the days I can't get back. Back to the moments that we had. Now I'm left chasing myself. Honestly, can't believe fairy tale ending. Giving you all of me, can't seem to get back. You and me, never spoke
เมื่อเย็บชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆกลับด้านในออกมาเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆนำผ้าอีกชิ้นที่เราตัดเอาไว้นะคะ คว่ำด้านถูกลงค่ะ จับให้ชิ้นงานวางทับพอดีกันนะคะ
Due to personal reasons,
ต่อมานะคะให้นำเข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ
I got my reasons. I'm packing up my feelings. You, no more wasting my time with you. I wish that I could rewind back
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บรอบเลยค่ะ
and get back, back to the moments that we had. Now I'm left chasing myself. Honestly, Don't believe fairy tale ending, giving you all of me. Can't seem to get back. Possibly you and me never spoke. Even possibly all of me. Can't seem to get back. Girl, you used to let
เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะมากลับด้านในออกค่ะ
Time to realize it's just a temporary.
วางทับบนตะเข็บแบบนี้แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดเอาไว้ด้วยกันค่ะ
Oh yeah, oh yeah.
แบบนี้เลยนะคะ
Back, back to the days I can't get back. Back to the moments that we had.
หลังจากนำเข็มหมุดมากัดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ
Honestly, don't believe
จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆคว่ำด้านนี้ลงค่ะ แล้วก็นำไปเย็บนะคะ โดยที่เราจะยึดจากตัวตะเข็บที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เราก็จะเย็บทับรอบตะเข็บนี้เลยค่ะ
even all of me can't seem to get back.
นำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีส่วนเกินขอบขอบรอบชิ้นงานแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้กรรไกรค่ะ ตัดออกมาได้เลยค่ะ เวลาตัดนะคะ เพื่อนๆต้องพลิกดูด้านนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเราจะไปตัดโดนตะเข็บด้านในค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ชิ้นงานหลุดนะคะ พอกลับด้านชิ้นงานออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หมวกเบเร่แบบนี้ค่ะ กลับด้านผ้าเรียบร้อยแล้วก็จะได้หมวกออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาตกแต่งชิ้นงานด้วยเศษผ้าที่เราตัดเอาไว้แบบนี้นะคะ วิธีการทำนะคะ ก็ให้ใช้ตัวใยสังเคราะห์ค่ะ ที่เป็นก้อนกลมๆที่เหลือจากการทำคลิปของชำร่วยนะคะ ให้เพื่อนๆนำใยสังเคราะห์นะคะ มาปั้นให้เป็นวงกลมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ ก็จะได้วงกลมประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะใช้เข็มแล้วก็ด้ายนะคะ เย็บบริเวณขอบรอบๆชิ้นงานค่ะ เป็นการเย็บเนานะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้เป็นลักษณะ เหมือนถุงนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำใยสังเคราะห์ค่ะยัดเข้าไปด้านในเลยค่ะ พอยัดเข้าไปเรียบร้อยนะคะ เราก็รูดปิดเลยค่ะ เราก็จะได้วงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเย็บปิดช่องตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะติดทรงกลมนี้นะคะ ลงไปตรงกลางบน ลงไปตรงกลางหมวกแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการ เย็บชิ้นงานให้ติดกันค่ะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับหมวกเบเร่ที่ทำเองง่ายๆค่ะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ต้าอยากให้เพื่อนๆกดติดตามช่องของเราเอาไว้ค่ะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำสนุกๆมาฝากกันอีกค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ต้าทำอะไร ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ